ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ มาพบกับอาจารย์สิปกรณ์ขาวสะอาดเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับน้องจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศยังไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ
ผันผวนหนักต้องบอกว่าหนักเลยนะเพราะว่าตัวแปรที่เข้ามากระทบและมีผลมีอิทธิพลต่อตลาดทุนบ้านเราเนี่ยมันเป็นตัวแปรจากปัจจัยภายนอก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนยุโรปตลาดทุนอเมริกา
อืม ค่ะ
นะเวลานี้เขาเล่นหุ้นเนี่ยเขามองยังไงวะน้องจอย เช้าเนี่ยเขาไปมองดูเอเชียก่อนเอเชียบวกเปล่าถ้าเอเชียบวกเอเชียลงนะเราก็จะเดินตามเอเชียก่อน
อ๋อ ค่ะ อ
นะพือเย็นๆเนี่ยจะไปเดินตามยุโรปเพราะยุโรปเนี่ยเขาเปิดมาตอนเราตลาดใกล้จะปิด
ม อ๋อ
พอถ้าหากว่ายุโรปเขียวนะของเราก็จะบวก
อ๋อ
ถ้าของเขาแดงนะของเราลบเลย
นี่สำหรับพวกเก็งกำไรรายวัน
นะ ทั้งเก็งกำไรรายวันด้วยแล้วก็พวกที่ลุ้นข้ามคืนด้วยเหมือนกัน
อ๋อเพราะมันก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆไหนๆก็ติดหุ้นของเดิมอยู่แล้วก็มีเงินเหลือก็เล่นเก็งกำไรไปซะ
นะ ไหนก็ติดด้วย ใช่เพราะตลาดทุนเนี่ยมันลิงก์กันทั่วโลกเพราะว่าเม็ดเงินของนักทุน
ค่ะ
ที่ลงทุนเนี่ยเป็นนักทุนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่เลยในขณะนี้นะแล้วตัวแปรที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจของอเมริกากับยุโรปตอนนี้เรามองข้ามไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อื ม
นะเพราะว่าอเมริกาเองก็บอกว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยจะถดถอย
ค่ะ อืม
นะเขาคิดอย่างนั้นแล้วก็หาหนทางในการที่จะแก้เยียวยาแต่ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของอเมริกาเนี่ยก็ค่อยๆทยอยประกาศออกมานะบางตัวก็ดีบางตัวก็ร้าย
ค่ะ เออ
นะมันก็เลยทำให้ตัวของดาวโจนส์เนี่ยมันขับเคลื่อนแกว่งไปแกว่งมา
บางวันคนก็บอกโอ้ตัวเลขดีสมหวัง
นะ
บางวันก็ไม่สมหวังขึ้นมาซะอีกแล้วเอาก็เลยเป็นจังหวะให้จริงๆทำกำไรได้
ไม่สมหวังนะ ใช่ เป็นจังหวะ
เพราะว่าถ้าเกิดลงก็ซื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ แต่ยุโรปเนี่ยค่อนข้างหนักหน่อยเพราะว่ามันไปเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะในองค์รวมของประเทศในแถบฟากนั้นเลย
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ทางด้านสถาบันการเงินของเขาแบงก์เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการเพิ่มทุนนะแบงก์ก็ยังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาเพิ่มทุน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะก็ส่งผลกระทบไปทั่วเกี่ยวเรื่องของตลาดทุนแต่ในเรื่องของหุ้นบ้านเราเนี่ยจริงๆในแง่มุมของปัจจัยภายในเนี่ยยังถือว่าดีอยู่มากนะต้องบอกว่ามากด้วยนะ
อืม อืม
เนื่องจากว่าตัวปันผลเนี่ยเริ่มทยอยประกาศออกมา
ค่ะ
และยิวเนี่ยในภาพรวมเนี่ยตกประมาณเกือบ 4% ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้มากเลยทีเดียวล่ะนะแล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยหลายค่ายก็ยังคงมีการฟันธงลงไปว่า
อืม อืม
หุ้นบ้านเราในปีนี้อย่างไรก็ได้เห็น 1,200 จุด
ค่ะ
1,200 จุดนะตอนนี้ก็วนเวียนอยู่ประมาณสัก 1,050 จุดจะต่ำกว่าพันหรือเปล่านะ
ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรใครติดอยู่พี่หนุ่ยให้กำลังใจ
ติดอยู่ก็น่าจะเอาตัวรอดได้ถ้าเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี
ค่ะ ค่ะ
นะเช่นพลังงานแบงก์อย่างเงี้ย
เออตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นราคาแล้วใช่ไหมคะ
น้ำมันก็เริ่มขยับปรับขึ้นมาเล็กๆนะฮะก็ยังไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ยังยืนอยู่ต่ำกว่า 90 เหรียญต่อบาร์เรล
อืม
อันนี้ในตลาดในแม็กนะ
ค่ะ
ก็ยังพอฟัดพอเหวี่ยงพออ้อมแอมไปได้
แต่เดี๋ยวพอเข้าสู่ฤดูหนาวคนก็จะใช้น้ำมันกันมากขึ้นบริโภคน้ำมันมากขึ้นราคามันก็น่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นะ ใช่ ครับ
ส่วนหุ้นรายตัวสัปดาห์นี้พี่หนุ่ยชอบอะไร
จริงๆถ้าหากว่าลงทุนเนี่ยผมมอง SPCG
อืม
SPCG
ค่ะ
นะเป็นหุ้นพลังงานทดแทน
SPCG ค่ะ
นะคือเขาจะมีการเพิ่มทุนเนี่ย
อ๋อ
เขาจะขายให้กับประชาชนคนทั่วไป
มันชื่ออะไรนะคะชื่อจริง
นะ ก็ power solar เนี่ย solar power เนี่ยนะฮะก็มีโครงการอยู่ในมือเนี่ย34
อ๋อ ค่ะ
โครงการ
อ๋อ
นะ โครงการหนึ่งต้องใช้เงินทุนเนี่ยเขาก็กู้เงินมาจากกสิกรไทย
อ๋อ
นะกสิกรไทยให้กู้ต้องเป็นหมื่นล้านนะแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะได้เงินกู้มาจาก World Bank ด้วย
อ๋อไม่แพงด้วยนี่หุ้นตัวนี้
นะแล้วก็เห็นบอกว่า ก็20 บาท
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าเพิ่มทุนเนี่ยจากการคิดของนักวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
นะว่าถ้าหากว่าเขาต้องการใช้เงินทุนจำนวนเท่านี้
ค่ะ
นะเขามีการเพิ่มทุน60 ล้านหุ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเอาจำนวนเงินที่เขาต้องการเนี่ยเอา60 ล้านหุ้นเนี่ยไปหารมันก็ตกอยู่ประมาณสัก25
อืม
บาทถึง30 กว่าบาท
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาเพิ่มทุนที่ราคา25 บาทถึง30 กว่าบาทเนี่ยสมมตินะ ราคาในกระดานมัน20 บาทก็น่าสนใจ
ค่ะ
นะนี่เราก็เล่นกันอย่างนี้ก่อนนะแต่หากว่าโครงการทั้งหมด30
ค่ะ
กว่าโครงการทำได้เนี่ยไอ้ตัวค่า PE มันจะตกลงมาต่ำลงมา
อืม
มันจะกลายเป็นหุ้นที่น่าลงทุนมาก
ค่ะ
นะ
เอาละค่ะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าเรื่องของสถานการณ์การลงทุนในช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือดูจังหวะ
ครับ ดูจังหวะจะโคนดีๆ
<laughs> มันลงก็ขายเอ้ยมันลงก็ซื้อค่ะ <laughs> อย่ามันลงอย่าขายมันลงก็ซื้อขึ้นก็ขายทำกำไรกันไป
<laughs> เล่นสั้นหน่อยก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนใครที่นิยมในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าในจะลุยเองในตลาดหุ้นก็อาจจะไปดูที่กองทุนรวม
อืม อืม
กองทุนรวมก็มีบริการหลากหลายนะคะ วันนี้ในช่วง MFC Money Guru จะเป็นเรื่องของสาวเก่งนักทำงานนะคะ
ครับ
หม่อมหลวงอรนิตกิติยากรไปปรึกษาที่
อืม
MFC ค่ะว่าถ้าจะลงทุนเปิดพอร์ตการลงทุนเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ในวัยและช่วงอายุรวมทั้งหน้าที่การงานอย่างเธอเนี่ยนะคะ
ครับ
เธอนั้นจะเปิดพอร์ตในลักษณะไหนไปขอคำแนะนำเราไปตามดูกันค่ะ
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหม่อมหลวงอรณิตกิติยากรนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำอบค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้ช่วยเลขาของผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการเงินองค์กรค่ะ เป็นคนที่แบบว่าใช้เงินเก่งมาก แล้วคือแบบว่ามีความรู้สึกว่าใช้เงินเกินตัวที่ได้รับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ พยายามเก็บออม พยายามแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรออมเงินเดือน คือสมมติว่าได้เงินเดือนมาเดือนหนึ่งก็จะออมให้กับสหกรณ์ส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะมาจากค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตค่าโทรศัพท์อะไรบ้างค่ะ ปกติแล้วตัวเองก็จะเป็นคนที่ออกกินข้าวใช้เงินเก่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอตอนนี้ก็อายุเริ่มเยอะแล้วก็เลยอยากจะ ออมเงิน ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคือจะมีวิธีที่จะออมเงินยังไง ที่ทราบมาก็จะมีเรื่องของ LTF แล้วก็ RMF ซึ่งเป็นอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดภาษี แล้วก็ อาจจะเป็นใน long term ที่ เราสามารถเก็บออมเงินไว้ในอนาคตได้เยอะๆ เพื่อที่จะนำไปลงทุนในธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวเองก็ สนใจในธุรกิจเรื่องอาจจะเรื่องความสวยงาม เรื่องทำเล็บทำผมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนใช้ไลฟ์สไตล์แบบง่ายๆ เรียบๆ แล้วก็ ไม่ค่อยคิดอะไรมาก แล้วก็จริงๆเราก็อยากจะออมเงิน อยากจะลดหย่อนภาษี อยากจะ เก็บเงินไว้ในระยะยาวๆ แล้วก็อยากจะเอาเงินนี้ไปลงทุนด้วย จะถามกูรูว่าควรจะทำไงดีคะ
สำหรับคุณน้ำอบนะคะ จากโจทย์ที่ให้มานะคะก็เป็น นักลงทุนที่ยังมีอายุที่น้อยอยู่นะคะ แล้วก็มีระยะเวลาของการออมเนี่ยเหลืออยู่ค่อนข้างมากนะคะถ้ากรณีที่เกษียณอายุ 60 ปีเนี่ยจัดว่าเหลือ ประมาณ 30 ปีทีเดียวนะคะก็เพราะนั้นก็เป็นนักลงทุนที่ได้เปรียบนะคะแล้วก็จะมีอาชีพค่อนข้างมั่นคงนะคะเนื่องจากองค์กรที่ทำงานอยู่เนี่ยเป็นองค์กรที่จัดเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะแต่อย่างไรก็ตามข้อเสียของคุณน้ำอบเนี่ยก็คือว่ามักจะไม่ค่อยมีวินัยในการเก็บเงินเก็บออมเงินนะคะข้อแนะนำในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ในการลงทุนซะก่อนนะคะจากโจทย์ที่ให้มาอีกเช่นกันนะคะคุณน้ำอบบอกว่าอยากจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับการเสริมความงามนะคะสักธุรกิจหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ระบุเวลาที่อยากจะทำธุรกิจนี้นะคะแล้วก็อยากจะออมเพื่อเกษียณอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือว่า อยากจะให้ระบุระยะเวลาที่อยากจะทำธุรกิจในเรื่องของการเสริมความงามนะคะแล้วก็กำหนดเงินลงทุนในการทำธุรกิจนะคะเพื่อที่จะกำหนดระยะเวลาการออมสำหรับวัตถุประสงค์นี้ซึ่งจัดได้ว่าระยะเวลาสั้นถึงปานกลางนะคะแล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือออมเพื่อเกษียณอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์2อันนี้จะแตกต่างกันลักษณะของการออมก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะทีนี้พอได้เงินลงทุนของธุรกิจเสริมความงามและระยะเวลาที่จะออมแล้วนะคะก็ให้นำเงินเป้าหมายที่จะเก็บเงินเพื่อธุรกิจนั้นเนี่ย นำลงมา discount นะคะสมมติว่าจะใช้เวลาออมประมาณ 5 ปีก็อาจจะ discount ลงมาสัก 20% เช่นบอกว่าอยากจะได้เงินลงทุน5 ล้านนะคะอาจจะ discount ลงมาเหลือประมาณ 4 ล้านแล้วก็ระยะเวลาการออม 5 ปีก็คือเอา 4 ล้านเนี่ยมาหาร 60 งวดนะคะแล้วก็จะได้เป็นเงินออม ต่องวดที่จะต้องตัดเป็นเงินเดือนเพื่อเข้าสู่การออมเพื่อวัตถุประสงค์อันนี้นะคะ ทีนี้ การออมเพื่อลงทุนในธุรกิจเสริมความงามเนี่ยคิดว่าควรจะเป็นการออมในรูปของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำในปริมาณที่มากนะคะแล้วก็ออมในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยในสัดส่วนที่น้อยอาจจะประมาณ 10-20% ซึ่งอาจจะเป็นได้แก่หุ้นนะคะในประเทศนะคะแล้วก็ส่วนที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอาจจะออมเงินในรูปของเงินฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีสะสมอยู่แล้วนะคะหรือว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการออมระยะสั้นเพื่อจะไปลงทุนในธุรกิจเสริมความงามนะคะสำหรับการออมเพื่อเกษียณอายุเนี่ยมีระยะเวลาในการออมค่อนข้างนานพอสมควรนะคะเพราะนั้นจะแนะนำว่าสามารถจัดสรรเงินไปในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยในปริมาณที่มากก็จะได้แก่หุ้นในประเทศหรือหุ้นต่างประเทศนะคะในสัดส่วนที่ประมาณ 50% นะคะแล้วก็ในสินทรัพย์ที่เป็นการ protect เงินเฟ้อนะคะเช่นทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์อย่างละ 5% นะคะเพราะนั้นในส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยไปออมเป็นตราสารหนี้หรือว่าเงินฝากสหกรณ์ที่ลงทุนอยู่แล้วเป็นประจำนะคะเพราะนั้นก็จะได้ส่วนผสมของพอร์ตที่ มีลักษณะของการเติบโตในระยะยาวที่จะ ชนะเงินเฟ้อนะคะแล้วก็มีความผันผวนสูงบ้างแต่ว่าระยะเวลาการลงทุนที่ยาวเนี่ยจะสามารถ ทำให้ พอร์ตเนี่ยมันโตได้อย่าง มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่าง ดีเวลาที่จะใช้เงินเมื่อเกษียณอายุแล้วนะคะ
เพราะการอ่านหนังสือคือการลงทุนที่มีคุณค่า ยิ่งอ่านมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อ่านได้มาก หนังสือจึงเปรียบได้กับอัญมณีแห่งปัญญา ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มพูนความรู้ ยังให้ความเพลิดเพลิน และสร้างความสุขให้กับผู้อ่าน บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ภูมิใจที่ได้สร้างโอกาสให้กับคนในสังคม ด้วยการผลิตหนังสือที่มีคุณภาพ อ่านง่าย เข้าใจง่าย และอ่านได้ทุกเพศทุกวัย สอดคล้องกับความต้องการ ด้วยราคาที่ย่อมเยา พบกับหนังสือของไพลินได้ใกล้บ้านคุณ ร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับสังคมไทย ด้วยการอ่านหนังสือกับบริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาในตู้ SCB ก็พอค่ะ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24